สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้มาดูการประกอบกังหัน ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ แต่ว่าขั้นนี้ขั้นตอนนี้เราจะแจ้งให้ทราบว่าตรงถุงตัวนี้เราคั่นไว้เพื่อจะใส่แป้นและใบเข้าไปแทนนะครับ และส่วนอื่นก็ใส่ตาม ตอนนี้เรามาเริ่มการประกอบกันนะครับ อันนี้คือชุดสำเร็จนะครับ ตัวนี้ล็อกไปแล้ว ตัวนี้ล็อกไปแล้วนะ ทีนี้เราก็มาใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเคห่างสักห้ามิล แล้วเราก็จะใส่แหวนเข้าไปสองตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้นตัวนี้เข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่แหวนเข้าไปสองตัวนะครับ แล้วเราก็ หมุนน็อต โอเคแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่เราต้องใส่ใบก่อนนะแล้วก็แล้วก็สกรู ตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะที่จะล็อกเราใส่ แหวนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่น็อตล็อก ตอนนี้ก็ขันให้แน่นนะครับ ใช้สกรูไลสี่แฉกนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ประแจเลื่อนสองตัวนะ ตัวในล็อก ล็อกน็อตอันนี้นะ ล็อกน็อตตัวใน ส่วนตัวนอก ใช้ขันน็อตตัวนอกนะฮะ ขันให้แน่นนะครับ โอเค หลังจากขันแน่นแล้ว เราก็จะประกอบตัวจุกฝาจุกปิดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ แล้วเราก็จะใส่ แหวนเข้าไปนะครับ แล้วก็ ปิดด้วยน็อตอีกทีเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นอีกทีนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เนี่ยปิดเสร็จครับ